ทำอะไรทำอะไรเป็นอะไร หืม อ๋ออยากให้พอลล่าลงไปด้วยเหรอ มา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  ทำไมตอนขึ้นนะขึ้นได้นะ หืม ทำไมตอนลงลงไม่ได้ เป็นอะไร มาเร็วมาเร็วมาเร็ว มาเร็วพ่อไปแล้วนะพ่อไปแล้วนะ ไม่เอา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 มามาไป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  ไปพอลล่าไปเอาลงก่อนมาเลยไป มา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  มามามา โอ้ยทำไมเออพอลล่าเก่งอ่ะ พอลล่าไทเกอร์มา ไงพอลล่าเราลงก่อนมาเลยไป ลงไปเลยเนี่ย พ่อเปิดประตูไว้ให้อยู่อ่ะไปลงไป ไป ลงไปเลยไปไปไปลูกไป ไทเกอร์กลัวบันไดไทเกอร์กลัวบันได โอ้ยเด็กดื้อเอ้ยแล้วถ้าอย่างนี้ทำไมมากลัวบันไดไม่กล้าลง มามา พ่ออุ้มลงมา เห็นไหมพอลล่าขึ้นมาด่าแล้ว